เจ้า จอก แจก แจกัน ใจ ใจดี ฉัน
เคย เคียว แค่ ไทย ค่า งาน งาม ง่าย งู เงาะ เงิน เงือก จน จบ จม จอบ จอด จอบ จะ เจาะ แจก แจกัน ใจ ดีใจ ใจดี ฉัน ฉีด ชก ชก ชน ชนะ ชมพู่ ชวน ช่วย ช้อน
ไม่โท
เจ้า จอ
จอแอกอ
แจก แจกัน ใจ ใจดี ฉัน
ฉันหรือฉัน
ฉัน
อืม
ฉี่
ชออกกอชก
ชด
ชอโอนอชน
ชน
คิด คิ้ว
คิ้ว ค
คื
ื
น
นคือ
คือ คุ
คุก
ก คุย
คุย คู คู่ เค็ม เคย เคียว แค่ ใคร ค่า งาน งาม ง่าย งู เงาะ เงิน เงือก
เจ้า
เจ้า
สระออกค่ะ
สระ
สระอ
จอ
อ
จอ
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 ค่ะ
จอ
จัก
จอแอกอ
เจ
เจ
จอ
แจกค่ะ
เจ
แจก
ต่อไปจอแอแจกออะนอ
เจกัน
แจกัน
อ่ะต่อค่ะ สระไอค่ะ จอ
จอ
ไอใจ
ไอฐานปหนึ่งชุดที่สี่
คิด
คิด
คิ้ว
คิ้ว
คือ
คออือนอ
คอนอ
คือ
คืน
คืน
คออือ
อือ
คือ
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 คุ
หู
คุย
คุย
คอรออู
ครู
คูคู
ครูไม่เอก
ค รูครูเอกคู่
คู่ คอเอะมอ
พอเอกมอเข็ม
มอเข็ม
เข้ม คอเอะมอเข้ม
เข็ม
โอ
พอเอก
มอเข็ม
คอ เค
คอเอยอ
ยอ
เค
เค
ย คอเอียวอ
คอเอวอเคียว
เอียว
คอแอแคไม่เอก
คอเอแคไม่เอกแค่
แค่แค่ไม่แค่
ดอ แจ แจกันใจ ใจดีสี่
หืมชออะนอ
สัน ชีดซน
หือชอโอกอ
ซกซน
ชอนออะ
ชนะ